ยังก็จะจมมาปวดเฉวที่ว่า ปวดตั้งแต่ตอนอยู่สวนลุม
ครับผม
ปานนี้ยังบ่ทันถอนอยู่นะ
ยังบ่ทันได้ถอน
เอาจังซี่ถ้าปีหน้าจังถอนค่ะว่าซั่น
ผมสิปล่อยให้มันออกเอง
เฉวยังเฉวเศร้าติ
ครับแถว20 นะครับคางนี่ถอนแล้วนะครับคางนี่แถวอยู่ปทุมวันถอนอยู่ปทุมวันเล่มคางนี่มาปวดอยู่สวนลุ่มนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ถอนนะครับ
เฉว 20 สวนลุม ปีหน้าจังถอน
พี่นาชื่อสิถอน
ของข่อยก็ถอนเหลี่ยมซี่ในหมอบอกว่าถ้าย่ามปวดเพิ่นบ่ถอนให้
ครับ เออ
มันนี่เกี่ยวกับระบบประสาทอิหยังข่อยก็บ่รู้ข่อยบ่เป็นหมอแล้วข่อยตัวหมอแล้ว
ครับ
ปวดไหมจ่าพงไม่ปวดครับ
<laughs> ครับ
ข่อยห้องโอ้ยพอไปหอดหมอนี่ข่อยเซ้ยไม่ปวดครับพอถอนออกเศร้าเลยเด้จ่าเถาะ
อืม ครับผม
บัดนี้มื้อนี้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพอดีข่อยมาเปิดเบิ่งนี่แม่จ่าเถาะเพิ่นบอกว่า
ครับ
บักเขือเคี้ยเนี่ยบักเขือเทศเนี่ยป้องกันมะเร็งว่าซั่นว่า มะเขือเทศมีปริมาณสารไลโคปีนสูงซึ่งเป็นสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและก็ซอยลด ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่อวัยวะต่างๆเช่นต่อมลูกหมากปอดกระเพาะอาหารและก็ มหาวิทยาลัย ฮาร์วาร์ดเพิ่นนี่ทำการทดสอบโดยมี ผู้ชายเนี่ยจ้าเถาะกลับไปลองกินเบิงนะครับมีปริมาณมะเขือเทศอยู่สูงกับพบว่าสามารถลดหรือหลีกเลี่ยงการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง
ครับ
34%
ครับผม
นะครับหนังสือเล่มน้อยๆตรงนี้มันก็มีประโยชน์กว่าจำมาอ่านมา
ครับ ครับ
กินบักเขือเคี้ยก็มีประโยชน์เพิ่นบอกว่ายามมื้อเช้าให้รับแดดตอนเช้ามื้ออื่นจังสิเว้าเรื่องยามมื้อเช้าเนี่ยร่างกายของคนเฮามันต้องรับแสงแดด
อืม ครับ ครับผม
ว่าสิมีวิตามินอีหยังเดี๋ยวมื้ออื่นจังฟัง
ครับผม 02-308-0555 นะครับซื้อสินค้าบูสกายไดเรกต้องได้เฮาได้
ซุปเปอร์คลีน
ครับ
ผงซักผ้าอันนี้ข่อยก็ซื้อเสื้อบูสกาย
ครับ
ซื้อเสื้อฟ้าวันใหม่ข่อยก็ซื้อผงซักผ้าซุปเปอร์คลีนไปนำ
ครับ
นะครับแล้วก็เฮามีสบู่มีผลิตภัณฑ์ข่อยบ่ใส่เสื้ออย่างอื่นเลย
ครับ
ของข่อยมีเกือบ16ตัวเพราะหยังเพราะว่าข่อยคน
อืม
หุ่นมันอ้วนนะใส่สีอื่นมันบ่คือข่อยก็ต้องใส่แต่เสื้อยี่ห้อเจ้าของซะเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับเอาทักทายกันกับมา4642123พี่น้องครับบอกข้าวข้างไว้นะครับก่อนสิไปข้าวนะครับเตือนลูกหลานเยาวชนในจักหน่อยนะครับโดยเฉพาะเด็กๆเด็กน้อยเนี่ยนะครับยังบรูตาสีตาสาเนี่ยนะครับประทัดนะครับเมื่อนี้นะครับ ประทัดเด้อลูกหลานเด้อนะครับอย่าไปซื้ออันบังบอนบังสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวนี้นะครับมีเด็กน้อยผู้หนึงอยู่ขอนแก่นนะครับนิ้วขาดแล้วบ่ว่าสิอยู่บ่อระบือมหาสารคามบ่ว่าสิอยู่สามหมอนะครับใส่แตกเลยครับบังสามเหลี่ยมจูดใส่กัน
อ่า อ้าว โอ
แล้วก็โยนบางคนนี่จูดปุ๊บมันมือมันเร็วเด้
้ ครับ
นะครับสายสนวนมันสั่นนะพี่สายมันสั่นมันก็แตกบึ้มโยนไม่ทันนะครับนี่แหละครับผู้แม่ค้านะครับฝากไปเตือนแม่ค้านะครับเห็นเด็กน้อยไปก็ไปแนะนำอันมันแห้งๆนั่นแหละนะครับอยากขายนะครับพ่อมันอยากขายเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ครับ เออ ครับ
นะครับบ้านนอกเขาสิเลนกัน
เล่นประทัดเล่นตะโพก
นะครับ โดยเฉพาะแม่ค้าแถวบ้านนอกนะครับเด็กน้อยไปผู้ใหญ่ไปมันขายให้บัดนะครับเด็กน้อยย่างโตเตะโตเตะไปนะครับไปถามซื้อมันก็อ่อนวีต่ำบังสามเหลี่ยมให้นะครับ
ครับ วิ
ต้องแนะนำอันมันบ่เป็นอันตราย
อย่าห่วงตั้งแต่ว่าอยากได้เงิน เด็กน้อยกับเป็นลูกเป็นหลานเจ้าของ
ครับ ผมว่านี่คันเขาซื้อร้านใดคันเขานิ้วขาดเนี่ยผมว่าไปเอาผิดกับร้านนั้นดีกว่าเดี๋ยวนี้
<laughs> อีหลีแล้วมันต้อง
แต่ว่าทหารเพิ่นสิลงไปดูแลนะครับทหารเพิ่นสิลงไปตรวจเข้มนะครับผู้ใดขายนะครับขายประทัดนะครับเพิ่นบ่ให้ขาย
ครับ บ้านผมเนี่ยเจ้าเถาะ กำลังจุดปี เดี๋ยวได้กูจุดก่อนเด้อพอจุดปีบ่ดิบักดึงยางมาทางหลังจุดต่ำบ่ดิ
ครับ
งุ้มหูปับเลยครับบ่ดิ ตุ้มแล้วครับหูหนวกแล้วครับเฮ็ดให้พ่อแม่ผิดกันเลยเอาเรื่องเอาเล่ากัน
นะครับ ครับผม
นะครับคือเขาต้องป้องกันถ้ามันแย่แล้วมันแก้บ่ทันเพราะว่าลูกหลานเจ้าลูกหลานคอยมันก็อันเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับเจ้าทอครับ
ครับผมบอกข่าวค้างไว้นะครับผมสิพาพี่น้องลงไปสตูลนะครับไปย้างบาทนี่ครับพี่น้องครับไปเบื้องน้ำป่าน้ำกันนะครับพี่น้องครับน้ำป่าไหลทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นก็มานะครับมาไปน้ำเสียงชลบทไทยโอลูกอีสานนะครับ
ลูกอีสาน
<laughs> บ่ได้เสียค่าเครื่องบินนะครับพี่น้องครับภายหลังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับจนน้ำป่า ท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลได้รับความเสียหายนะครับนายเดชรัตน์นะครับชิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ได้สั่งให้หัวหน้าส่วนราชการเร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนโดยมีพื้นที่ประสบ
ครับ
กับภาวะน้ำท่วมพญาจาพง 5 อำเภอนะครับ5
ครับ
อำเภอราษฎรได้รับผลกระทบประมาณ4หน่วย10ร้อยพันหมื่นโอ้ 40,000 ครับ40,000บนต้นเนาะ
ครับ 40,500 ครัวเรือน ครับ
40,500 ครัวเรือนนะครับ ค่อยครับทำทาบ่ได้ไปสละนะครับค่อย
ค่อยกระไลได้นิ้วมือ
ก็อยากให้อ้ายให้ใส่ดอก
ลังเถื่ อข่อยนับข่อยก็1 2 3หน่วย10ร้อยพันหมื่นเพราะว่าหนึ่งเขาบ่มีเครื่องคิดเลขอันนี้คือเขาเอิ้นว่าเครื่องสมัยก่อนเขาดีดนี่เขาจะดีดลูกคิดไหมแต่ว่าข่อยก็ดีดบ่เป็นอ่ะไปข่าวต่อเจ้า
ครับ ครับ ครับบางแห่งก็ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วว่าจันทร์เพิ่นว่านะครับด้านนางสำลีนะครับสำลีปึดบ่นี่
นะครับนางสำลีลัคนาวงศ์
นางสำลีลัคนาวงศ์นายกอบจนะครับกำแพงอำเภอละงูบ่
ครับผม
อำแพง
ครับนายกอบต.กำแพง
อำเภอละงู
อำเภอละงูนะครับ
ครับ พร้อมด้วยคณะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ครับ
สภาพน้ำท่วมบนถนนสายบ้านโกตานะครับสะพานว่านะครับหมู่ที่7หลังน้ำป่าเทือกเขาบรรทัดนะครับได้ไหลทะลัก
โกตานะครับ
น่องพร้อมมอบถุงยังชีพนะครับ
ครับ
และกระเบื้องมุงหลังคาและเรือทองแปร3ลำนะครับ
ครับ
เพื่อซอยเหลือประชาชนนะครับเรือทองแปรก็คือเรือทองแบนนั่นแหละครับพี่น้อง
เรือท้องแบน
นะครับ
ครับนี่แหละครับเพิ่นบอกว่าน้ำท่วม10เทื่อบ่ซ้ำไฟใหม่เทื่อนึง
ครับ
ไฟใหม่10เทื่อบ่ซ้ำหยังจ้ะเถาะ
ว่าซ้ำเล่นเฮโล
แม่นข่อยมาอ่านเบิ่ง
<laughs>
ทุกมื้อนี่ก็มีข้อคิดแง่คิดเพิ่นบอกว่าทุกวันนี้สังคมมีแต่ความหลอกลวงหาความจริงได้ยากเพิ่นว่า
ครับ
แม้แต่คนชื่อบัวขาวตัวก็ดำ ซีอิ๊วขาวยังสีดำเลยครับว่าซั่นว่า
เออ
เข้าห้องสมุดเจอแต่หนังสือปลูกถั่วเขียวยังได้ถั่วงอกว่าซั่นว่า
อืม
เตารีดก็กูรีดเองโอเลี้ยงโอเลี้ยงได้ไงกูจ่ายเองว่าซั่นว่า
ครับ
ปะยางตลอด24ชั่วโมงทำไมไม่ถึง40 นาทีของ4 ทุ่มวิดลานแล้วว่าซั่นว่า
อืม
สั่งข้าวราดแกงแต่เอาแกงราดมาว่าซั่นว่ามันกลับกันเนี่ยสังคมมันกลับตาลปัตร
<laughs> ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือเอาก็ก่อยอ่านไม่ไปขึ้นจากหัวก่อยก็เรียกมาว่าเจ้าฟังต่อสิ
ครับ ครับนายบุญยื่นตายเมื่อวานนี่
ตายหมู่บ้าน
ครับผม
บักดำดิบักดำเด้เอานั่นเองบักขาวๆเนี่ย
ครับ
ใส่บักขาวเนี่ยนั่นบักแหล่ๆนั่นว่าซั่นว่า
อืม บาดนี่ไปไสบาดนี่
บัดนี้ข่อยสิพาเจ้าเบิ่งหนึ่งเจ้าเว้าเรื่องน้ำท่วม
แมน
บัดนี้ข่อยสิไปเบิ่งเรื่องนี้นะครับเผยชาวนากรุงเก่าขึ้นทะเบียนเกือบ 20,000 กับธกส.พร้อมที่จะจ่ายนะครับเพิ่นจ่ายบอกว่าไร่ละ 1,000 บาทจ้าเถาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตาดีใจน้ำชาวบ้านเจ้าไร่ชาวนาอยู่
รายละ1,000 บาทเป็นยังน้ำท่วมบ่
ครับผมเพิ่นบอกว่าจังซี่ครับเพิ่นบอกว่านายไพศาลสังมงคลเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่นเว้าถึงกรณีหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในการดำเนินการซอยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับปีการผลิตพุทธศักราช 2557/2558 เพิ่มเติมจากมาตรการที่คสช.ได้ให้ความเห็นชอบไว้แล้วนะครับอันนี้เพิ่นก็ได้กำหนดแล้วก็ให้ดำเนิน โครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกครัวเรือนดีใจนำพี่น้องเจ้าไห่ชาวนานะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับรัฐบาลชุดนี้แล้วก็เพิ่นบอกว่า
อืม
ให้ทุกครัวเรือนเนี่ยจะเถาะ
ครับ
ตามพื้นที่ที่ปลูกข้าวจริงแต่ว่า ให้เฉพาะผู้ที่ปลูกจริงนะ
ครับ
ทุกครัวเรือนบ่แม่นว่าให้หมดผู้ที่บ่มีข้าวได้บ่แม่น คันแบบนั้นมันแค่โกหกแล้ว
อืม ครับ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดตามความจริงเลยเพิ่นบอกว่าจังซี่จ้าเถาะเพิ่นบอกว่า ถ้าหากว่าพื้นที่ผู้ปลูกข้าวจริงแต่ไม่เกินครัวเรือนละ15ไร่ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท และก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรรายย่อยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำนะครับทำให้มีรายได้ต่ำกว่าประมาณการที่ตั้งไว้นอกจากจะให้การซอยเหลือแล้วเพิ่นยังลดภาระค่าครองชีพของเกษตรกรน้ำอีกเด้อจ้าเถาะ
ครับ
แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใส่สอยภาคครัวเรือนนะครับเฮ็ดให้เศรษฐกิจในภาพรวมมีการขยายตัวขึ้นอีกต่างหากนะครับโดยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ยครับไปลงทะเบียนได้อยู่สำนักงาน เกษตรอยู่ที่เขตเจ้าของอาศัย
อืม
นะครับสำนักงานเกษตรอยู่ไสกันอยู่บรบือกับสำนักงานเกษตรอำเภอบรบืออำเภอโกสุมพิสัยเขาก็ไปตามที่เจ้าของอยู่ต้นสังกัดเกิดอยู่ไสก็คือภูมิลำเนาของตัวเองแล้ววันนี้คุณไพศาลเพิ่นยังบอกอีกว่าปัจจุบันมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาขึ้นทะเบียน
ครับ
เกษตรกรแล้วประมาณ 19,525 ครัวเรือนจากเป้าหมายเดิมเนี่ยจ้าเถาะที่เคยขึ้นทะเบียนไว้ 30,000 ครัวเรือนเนี่ยเมื่อสิ้นสุดการลงทะเบียนในวันที่ 31 ตุลาคมนี้คาดว่าจะมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนครบตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับส่วนสาเหตุที่เกษตรกรยังบ่มาขึ้นทะเบียนอาจจะมาจากสาเหตุที่ไม่มีโครงการรับจำนำข้าวแต่หลังจากมีมาตรการซอยเหลือเกษตรกรตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐออกมาช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทก็เกิดการนะครับก็คือการขึ้นทะเบียนก็จะเป็นไปตามเป้าหมายอย่างแน่นอน
อืม
นะครับคนเฮาชาวนาเพิ่นก็บ่ได้โง่เด้ขัดตัวเพิ่นก็บ่เฮ็ดนำเด้แต่ว่าอันใดโดยเฉพาะกูสิได้มีรายได้รายดี
<laughs> ครับ
มันก็ต้องเอา
ครับผม
นะครับวันนี้เขาก็ต้องขอปรบมือให้รัฐบาล
ครับผม
ที่มีความจริงใจที่จะซอยเหลือบ่แม่นว่ารักแต่ปากรักแต่ปากฉันหักชาวนาเด้อซ้ำหลวงพ่อว่าหักไทบ้านแต่เนี่ยแต่ว่ายามมื้อแลงเนี่ยกินข้าวแลง
ครับ อืม ครับผม อืม
ยามเพิ่นนิมนต์ไปเทศก็หลวงพ่อมีธุระมีแต่หาแนวนั้นแนวนี้เพราะฉะนั้นคือหักบ่แม่นหักแต่ปากแต่อันนี้ก็ได้จริงๆนะ
ครับ ครับ อืม
เป็นรูปธรรม อ้อยก็ได้แล้วเด้จ้าเถาะ
ครับ
เงินชดเชยเขาได้ไปเจ้าน้ำเขา
ได้แล้ว
ได้แล้วบัดนี้ก็ ขอลอง
อืม
อยากให้เพิ่นซอยเกี่ยวกับราคายางพาราน้ำ
ครับผม
ข่อยรู้ตนพี่น้องชาวสวนยาง
อ้าวเบิ่งกันไปผู้ใดว่าพี่น้องชาวนาโง่ผมบ่เชื่อจักเม็ดครับ
นะครับ
<laughs> คุณจบด็อกเตอร์คุณจบปริญญาตรีคุณลองไปปักดำดูครับ <laughs> คุณสิได้กินบ่ครับคุณจะเอาน้ำเข้ายังไงคุณจะเอาน้ำออกยังไงคุณจะคาดไถยังไง
อ่า
นะครับเพราะว่าเฮ็ดนานี่บ่ว่าบ่ได้เฮ็ดมาตั้งแต่เป็นหนุ่มอย่างผมนี่ไปทำเลยไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องฝึกย่างนำก้นพ่อตั้งแต่อายุ6 ขวบนะครับพี่น้องจังจ่าพงนี่บ่เคยเฮ็ดจ้างซะคันได้กินข้าวไม่ได้นะครับมัดข้าวคุณมัดยังไงนะครับเอาขึ้นเหล้าเอาขึ้นจังไหนแม่นบ่
ครับ
บางคนหูจักจะอยู่ในกองนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องชาวนาไม่โดนเอารัดเอาเปรียบนะครับพี่น้องชาวนารวยแน่
แม่น
ปุ๋ยครับ50 กิโลครับคุณเอา ดินเอาดินโคลนใส่ซะ25 กิโล
เออ
25 กิโลเป็นปุ๋ยไปวานมันก็บ่ได้ผลผลิตเพราะวานเป็นปุ๋ยปลอม
ครับ ครับ ครับ
แม่นบ่สันพ่อยีจ้า
โอ้
นี่นะครับชาวนาเนี่ยใครว่าไม่ใครว่าโง่ผมว่าไม่โง่ครับบรรพบุรุษเท่าเฮ็ดนานะครับพี่น้องครับเก็บเขาไว้จะกินเกิดศึกสงครามเอาเขามาตามกินนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านคุณด็อกเตอร์ด็อกแต๋ว
ครับ ครับ
ท้ากับผมได้เลยคุณสู้ชาวนาไม่ได้
อาชีพชาวนา
ครับผม
ถือว่าเป็นอาชีพที่มีบุญคุณต่อแผ่นดิน
ครับ ว่าผู้ใดดูถูกชาวนาข่อยศูนย์เด้
คือหลังสู่ฝ่าหน้าสู่ดิน
ครับ
หมอก็กินข้าว
เออ
ด็อกเตอร์ก็กินข้าวจ่าพงจ่าเถาะก็กินข้าวเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกชาวนา
ครับ ครับ ตินะครับติเป็นนะครับข้าวไม่นุ่มข้าวแข็งแต่คุณทำเป็นหรือเปล่านะครับอย่าเอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะครับบ่ว่าสิเป็นยางบ่ว่าสิเป็นมันบ่ว่าสิเป็นอ้อยบ่ว่าสิเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับบ่ว่าสิเป็นหอมกระเทียมนะครับต้องให้มันไปด้วยกัน
อืม อืม ครับ ครับ แมนประเทศสิขับเคลื่อนได้
นะครับเพราะว่า ใช่
คนในสังคมส่วนใหญ่ประเทศไทยมันเป็นระบบเศรษฐกิจ
อืม ครับ
มันนี่เป็นรูมที่ไหมจ้าเถาะมันคือพ้นปวกเลย
อืม
เป็นจังไง
อืม
คนจนเนี่ยคือฐานราก
ครับ
ฐานรากก็คือ 60-70% คือคนจน
อืม ครับ
บัดนี้ระดับกลางประมาณ 20% แต่ว่าระดับรวยอีหลีนี่มีอยู่ 10% แต่ว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วบ่ว่าจะเป็นนอร์เวย์บ่ว่าจะเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์บ่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก
ครับ อืม ครับ
เขาสิเป็นรูปข้าวหลามตัดเนี่ยเจ้าเห็นเคยเห็นไพ่บ่ข้าวหลามตัดเนี่ย
อืม ครับ
คนจนอย่างสิน้อยๆเนี่ย 10% หรือ
ครับ
20% คนระดับกลางเนี่ยมีอันจะกินเนี่ยประมาณ
ครับ
70% บัดนี้คนรวยก็มีแค่ 10% บ่เกินนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากให้ประเทศไทยระบบเศรษฐกิจอยากให้มันเป็นคือรูปข้าวหลามตัด
อืม
ว่าอยากให้มันเป็นคือพ้นปวก
ครับ
ถ้าเป็นพ้นปวกพีระมิดเนี่ยคนจนเยอะเกินไป
อืม
ทุกข์ของคนจนคือทุกข์ของประเทศเด้
ครับผม
ถ้าประเทศชาติคนเฮามีความเดือดร้อนเนี่ยมันขับเคลื่อนบ่ได้เลยมันบ่เอาใจทอว่า
บ่ได้ครับไม่ได้แน่นอนครับเวลาคุณสูญเสียอำนาจเวลาคุณสูญเสียตำแหน่งคุณก็ไปดึงชาวไร่ชาวนาออกมา เดี๋ยวนี้เขาแทบกระอักเดี๋ยวนี้แทบที่ตายนะครับนอนรอวันตายนะครับชาวนาตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับอยากให้ฝ่ายข้าราชการนะครับฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับหันลงไปดูแลเขาแน่
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าพวกคุณแรงไม่เสียทั่วไม่เสียอยู่แล้วคุณมีทั้งเงินใต้โต๊ะคุณมีทั้งเงินบนโต๊ะนะครับเงินเดือนคุณก็ได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าพี่น้องชาวนานะดูเขาหน่อยพี่น้องชาวสวนยางพาราดูเขาหน่อยนะครับอยากให้ดูตรงนี้นะครับฝากไว้นะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ จ้าเถอะ
จ้า
ถ้าอยากเบิ่งคน ต้องดูอยากดูใจคนเนี่ย
เออ
ต้องดูตอนที่เขามีอำนาจ
<laughs>
ตอนที่เขามีอำนาจนั่นแหละเขาสิได้เห็น
ครับ
น้ำใจคนจิตมนุษย์นั้นใสยากแท้จะอย่างถึง
อืมใช่ อืม
ปากคุณมาหักพี่น้องประชาชนแต่ว่าคุณบ่เห็นกับพี่น้องประชาชนพี่น้องเพิ่นกับเบิ่งออก
ครับ ครับ
รัฐบาลประเทศไทยไล่มาตั้งแต่พระยาบรรณปกรณ์นิติธาดาอันนั้นคือนายกสมัยก่อนผมมีการเลือกตั้งพระยาพหลพลพยุหเสนาจอมพลปพิบูลสงครามนายพวงอภัยพลนายทวีบุญยเกียรตินายพระเสนโอ้ยจนมาหอดคนทุกมือนี่
ครับ ครับผม
ไผดีบ่ดีพี่น้องเพิ่นตัดสินเอง
แมนนะครับ
นะครับบ่แม่นว่าเฮาสิไปเชียร์ผู้นั้นฮักผู้นี้สิไปย่องผู้นั้น
ครับ
การกระทำเนี่ยมันสำคัญกว่าคำเว้าเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขอให้กำลังใจรัฐบาลชุดปัจจุบันท่านทำดีแล้วและขอให้ท่านทำอีกต่อไปเพื่อจะให้ประเทศไทยเฮาขับเคลื่อนไปได้ครับจ้าทอครับ
แมน ครับ ครับผมอ้าวทิ้งท้ายนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับตื่นตาตื่นใจนะครับประเพณีวิ่งควาย
วิ่งไฟ
วิ่งควายนะครับวิ่งควายชลบุรี
เจ้าจะสะสละอวยคักแน่หลายเอาข้อควายสละไอข่อยไปเทน้ำเนี่ย
<laughs> นะครับเอาไปเด้อพี่น้องเด้อครับถึงวันที่10งานถึงวันที่
ยุใส่ล่ะ
10ครับชลบุรีนะครับบริเวณนาศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับมีการจัดงานมหกรรมนะครับภาคกลางประเพณีท้องถิ่นคือวิ่งควายนะครับพี่น้องครับจังหวัดชลบุรีหนึ่งเดียวในไทยนะครับพี่น้องนี่ไปเบิ่งสตาร์ทแล้วเป็นยังไงบ้านนี่นี่นะพ่อใหญ่จ่าพุ่งเคยเห็นบ่นะครับหนึ่งเดียวในโลกพร้อมนะครับประจำปี
ครับ
2557 ครั้งที่ 143 ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่4นะครับถึงวันที่10นะครับคืออีก2มื้อพี่น้องสนใจก็ไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
ครับ
โดยมีนายสนธยาคุณปลื้มนะครับอดีตรัฐมนตรี วัฒนธรรมนะครับเพิ่นเป็นประธานนะครับพร้อมด้วยนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและก็นายวิทยาคุณปลื้มนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับโอ้เวลาเบิดนะครับเวลาเบิดเวลาละพ่อใหญ่จ้า
ครับ ครับเวลาหมดเวลาเขาพอกันไหม
อื่น
มืออื่นนะครับสำหรับมือนี้ขอฟ้อนซะก่อนยันบ่ได้ฟ้อนนะเจ้าเถาะ
ครับ อำลาพาจากขอบคุณพี่น้องทุกเอเบสวัสดีครับ